โอ้แล้วทำตาหวานหวาน
เรม่า
เอาแบบตรงก็ได้ตั้งก็ได้แล้วได้หมด
เรม่าชอบไหม มามา
เอาอีกเปล่า
อ๋อมามา
เอาอีกไหมเอาอีกเปล่า ขอบคุณครับยัง เออ เออ
นี่เก่งมากนี่ไหว้สวยด้วย นี่เก่งมาก ขอบคุณครับสวยด้วยนะ
เออ เออเออทำตาหวานอะไร
ทำตาหวานปิ๊งปิ๊ งปิ๊งปิ๊ง
ไหนปิ๊งปิ๊งที่ไหนเออเออ
พอกินเขาเอ้ยเอ้ยทำตาหวานเอ้ยเอ้ย
เออปิ๊งปิ๊งอืมอืม
ชอบของโปรด ของโปรดใช่เปล่า กินของอร่อยแล้วมีความสุขเนาะ ใช่ปะ ปิ๊งปิ๊ง ปิ๊งปิ๊ง เรม่า happy
อ่ะปิ๊งปิ๊งปิ๊ง อืมอืมปิ๊ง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 ไหนปิ๊งปิ๊งอืมอืม่
นี มีความสุข
ปิ๊งปิ๊งปิ๊งอืมปิ๊งปิ๊ง
นี่
เนอะใช่ป่ะใช่ป่ะใช่ไหม ใช่ป่ะอะไรน่ะ
นี่มีความสุข
ใช่หรือเปล่าเนอะ เนอะเลยมาเนอะ
เรม่ากินแล้วมีความสุขมาก
เนอะเนอะ อืมอืม
ชอบมาก
เออ อืมอืม ใช่ป่ะ ใช่ไหม อืมอืม
ลึกไปนะลูก เคี้ยวไม่เข้าใช่ไหม เคี้ยวเข้าเปล่า ระวังติดคอนะกินดีๆนะ อ๋อมันเป็นใยๆอ่ะ ต้องทำไงอะแม่ อืมอร่อย <laughs> เอาอันใหม่ปะอันนั้นมันเป็นเสี้ยนอ่ะลูกอ่ะอันนี้อ่ะ อ่ะอันนี้ให้แม่ดีกว่า อืม
อ้าว อ้าว อิ่มแล้วสิ
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยรู้เลย ถ้าไม่อิ่มไม่รู้จะพูดยังไงนะเยอะกินเยอะมาก
อันนี้ที่เหลือแม่กิน เรม่าแม่กินแล้ว อืม หมดแล้ว อ้ำ